เมื่อวานนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี สี่ เดือนที่เราต้องใช้ Circuit Breaker นะคะ แล้วก็ถ้าระดับดัชนีที่ลงมาอย่างรุนแรงมากกว่า ร้อย จุดนะคะ เรียกว่าก็เป็นจุดที่ต่ำที่สุดในรอบ แปด ปีนะคะ เราหลุด หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ความเสี่ยงนะคะ เรื่องของการหลุด หนึ่งพันสองร้อย มา หนึ่พันหนึ่งร้อย เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่นักลงทุนตื่นกลัว ตอนนี้เรื่องของปัญหาอยู่ที่เรื่องของความเชื่อมั่นนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหลักทรัพย์มีการแถลงข่าวด่วน มีมาตรการในการที่จะมาดูแลสำหรับบริษัทที่เป็นสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์นะคะ แต่ว่าสำหรับมุมมองของนักลงทุนนะคะจะมีการสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรในท่ามกลางสถานการณ์ที่รุนแรง แล้วก็ค่อนข้างมืดมนแบบนี้นะคะ เราจะพูดคุยกับทางรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นะคะ ดรสรพล ตุลยเสถียรนะคะ กับ Squawk Box เช้าวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สถานการณ์หุ้นไทยนาทีนี้นะคะ มุมของตลาดหลักทรัพย์นะคะ ตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตแล้วหรือยังคะ
คือผมต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวสารที่ปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเรามีหลายเหตุการณ์ที่ เข้ามาในช่วงตั้งแต่ต้นปีนะครับที่ เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบไม่ใช่เพียงแต่ตลาดไทยนะครับแต่ทั้งตลาดทั้งโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิหร่านเรื่องของ เรื่องของสงครามการค้าที่เริ่มคลี่คลายเรื่องของเฟดแล้วก็ล่าสุดคือเรื่องของ ไวรัสโควิดนะครับ ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ ตลาดเนี่ยตื่นตระหนกนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีการ overreact นะครับเกินกว่ากว่ากว่าความความเป็นจริงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็น เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เราพยายามทำให้เกิดขึ้นตอนนี้คือ อยากให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับกับทางนักลงทุนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำตลอดนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าบอกว่าข้อมูลข่าวสารที่ตลาดหลักทรัพย์อยากจะสื่อสารนะคะ กับนักลงทุนนาทีนี้นะคะต้องการจะสื่อสารอย่างไรคะ ท่ามกลางสภาพที่ตลาดนั้นอาจจะมีข้อมูลข่าวสารมากสับสนวุ่นวาย คนหรือว่านักลงทุนตอนนี้เท่าที่มองเห็นเนี่ยมันมีแต่ข่าวร้ายแล้วก็ไม่มีความเชื่อมั่นนะคะ ตลาดหลักทรัพย์ต้องการสื่อสารอะไรกับนักลงทุนคะตอนนี้
คือหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าเรามาดูกันอย่างจริงจังนะฮะ พื้นฐาน ของ หุ้นไทยเนี่ยในอาทิตย์นี้กับในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยครับ
ค่ะ
หลายๆบริษัทเนี่ยที่เราทำตัว ซี อี โอ Survey เนี่ยก็มีแผนการรองรับนะครับในส่วนของโควิดอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย เวลาหุ้นขึ้นหุ้นลงนะฮะไม่ใช่แค่ เกิดจากปัจจัยภายในอย่างเดียว เวลาทั้งโลกลงเนี่ยแน่นอนว่าเราก็เป็นตลาดที่มีนักลงทุน ที่หลากหลายทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยมันก็ทำให้มีการ ปรับตัวสอดคล้องซึ่งกันและกันนะครับ อย่างตัวเลขตัวหนึ่งที่ผมอยากยกขึ้นมาที่น่าสนใจแล้วก็ทางท่านผู้จัดการได้พูดไปแล้วใน การแถลงข่าวเมื่อวานนะครับก็คือพอมาสแกนดูนะด้วยราคาหุ้นเมื่อวานเนี่ย มี หกสิบหก บริษัทที่ประกาศจ่ายปันผลแล้วนะครับในเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเอาปันผลตรงนั้นเนี่ยมาคำนวณกับราคาถ้าเกิดซื้อณจุดนี้นะครับจะได้ปันผลมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนถึง หกสิบหก บริษัท นะครับ สิบเก้า บริษัทเนี่ยปันผล dividend yield คือปันผลเดือนเมษายนเนี่ย เจ็ดจุดห้า ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วฮะแสดงให้เห็นว่าเออมันมันมี ในทุกวิกฤตนะฮะก็มีโอกาสนะครับก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยตั้งสตินะครับแล้วก็พิจารณาอย่าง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 ไม่ตื่นตระหนกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามุมของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเชื่อว่าตอนนี้เรายังคงมีหุ้นที่ดี แล้วก็มีพื้นฐานของตลาดพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนที่ยังคงดี แล้วก็น่าลงทุนอยู่ใช่ไหมคะดร.เพราะว่าคือถ้าเทียบกับในเอเชียเนี่ยปีนี้เราลงแรงที่สุดเลยนะคะ
ใช่ใช่แต่แต่ต้องต้องต้อง มองวิเคราะห์ดีๆใช่ครับ
ค่ะ
ที่ลงแรงส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า มันเกิดจาก sentiment นะครับ
ค่ะ
ที่ต่างประเทศเนี่ยก็ก็เริ่มลงเยอะเช่นกันนะครับ
ค่ะแต่ว่าคือถ้าต่างประเทศลงเนี่ยเราลงแรงที่สุดเนี่ยมันมีอะไรที่มากระทบกับพื้นฐานของเศรษฐกิจหรือว่าพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนบ้านเราบ้างไหมคะ
อย่างอย่างที่บอกฮะว่า วันนี้กับสัปดาห์ที่แล้วหรือสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย fundamental ยังเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ต่างคือตลาดต่างประเทศเริ่มลง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะได้ค่ะครบถ้วนนะคะดร.สรพลวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ